การนำเสนอผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ BEST PRACTICE เรื่องการยกระดับสมรรถนะการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการบูรณาการความฉลาดรู้ด้านการอ่าน PISA จากสถานการณ์เนื้อหาในวรรณคดีไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ด้วยกลวิธีการสอนแบบ PISA Active Reading โดยนางสาวกลิ่นผกานาทองถม ตำแหน่งครู โรงเรียน NavamindarajudisIsan สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร การยกระดับสมรรถนะการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการบูรณาการความฉลาดรู้ด้านการอ่าน PISA จากสถานการณ์เนื้อหาในวรรณคดีไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ด้วยกลวิธีการสอนแบบ PISA Active Reading นั้น เป็นนวัตกรรมการสอนที่ผสานแนวคิดการอ่านแบบ PISA ที่เน้นการอ่านเพื่อความเข้าใจ และการนำไปใช้จริง กับเทคนิคการอ่านเชิงรุก Active Reading ที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน โดยอาจสร้างเป็นชุดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การใช้ Mind Mapping ช่วยสรุปความรู้ การตั้งคำถามเชิงวิเคราะห์ การอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือการสร้างสรรค์ชิ้นงานที่เชื่อมโยงกับเนื้อหาที่อ่าน เทคนิคที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่เกิดขึ้นจากการบูรณาการความฉลาดรู้ด้านการอ่าน PISA จากสถานการณ์เนื้อหาในวรรณคดีไทย ผลการเรียนรู้ที่เกิดกับผู้เรียน การสมรรถนะความฉลาดรู้ด้านการอ่านของผู้เรียน ผลการประเมินสมรรถนะความฉลาดรู้ด้านการอ่านของผู้เรียนโดยใช้แบบทดสอบการบูรณาการความฉลาดรู้ด้านการอ่าน PISA โดยการยกตัวอย่างสถานการณ์จากเนื้อหาในวรรณคดีไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองพบว่าคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากร้อยละหกสิบห้าเป็นร้อยละแปดสิบ ซึ่งบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผู้เรียนสามารถใช้กลวิธีการอ่านที่หลากหลายในการทำความเข้าใจ ตีความ และประเมินข้อความได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะการอนุมาน และการหาข้อสรุป จากข้อความผู้เรียนจำนวนร้อยละแปดสิบ สามารถระบุใจความสำคัญของข้อความ และเชื่อมโยงข้อมูลจากแหล่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง ด้านการใช้กลวิธีการอ่านของผู้เรียน ผู้เรียนแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการใช้กลวิธีการอ่านที่หลากหลาย เช่น การตั้งคำถามขณะอ่าน การขีดเส้นใต้คำสำคัญ การทำแผนภาพความคิด และการสรุปความด้วยภาษาของตนเองผู้เรียนมีความมั่นใจในการวิพากษ์วิจารณ์ และแสดงความคิดเห็นต่อข้อความที่อ่านอย่างมีเหตุมีผลมากขึ้น ด้านเจตคติที่ดีต่อการอ่าน ผู้เรียนจำนวนร้อยละ แปดสิบห้า มีเจตคติที่ดีต่อการอ่านมากขึ้น โดยแสดงความสนใจและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมการอ่านเพิ่มขึ้น ผู้เรียนมีการอ่านหนังสือหรือบทความนอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียนเพิ่มมากขึ้น และให้ความสำคัญกับการอ่านเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง